ก่อนอื่นก็ขอต้อนรับเข้าสู่นะคะบุชเชอร์แกลมบาร์นะคะคารูโซ
บุชเชอร์ฉลองสิบปีเปิดประสบการณ์ฟินเหนือระดับครั้งแรกในไทย
ก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในเมืองไทยเลยนะคะ ที่เรายกบาร์หมุนนะคะ ในบรรยากาศเรียกว่าต้อนรับลมหนาวนะคะ ก็มองวิวผ่านเจ้าพระยาได้เลยนะคะ ก็ครั้งนี้ก็เป็นการฉลองนะคะบุชเชอร์ครบ สิบ ปีนะคะ ก็ไส้กรอกบุชเชอร์เราก็อยู่กับประชาชนชาวไทยมา สิบ ปีแล้วนะคะ ก็เราก็เรียกว่าเป็นไส้กรอกพรีเมียมนะคะ
ยกบาร์หมุนสไตล์ยุโรปมาไว้ริมแม่น้ำเจ้าพระยาณไอคอนสยาม
ซึ่งปัจจุบันเองเนี่ยเราก็มีสินค้าแชมเปี้ยนอยู่หลายตัวนะคะ ว่ามีความเป็นอินเตอร์ก็อยากจะนำประสบการณ์ไส้กรอกนะคะที่เป็นระดับ
ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้
international นะคะ หรือว่าเป็นรสชาติที่ สื่อสารเรื่องความเป็นนานาชาตินะคะ ครั้งนี้เนี่ยกิจกรรมที่เราจัดก็เลยนำบรรยากาศนะคะ ความเป็นนานาชาติเข้ามาที่เมืองไทยนะคะ กับบาร์หมุนที่เป็นบรรยากาศรู้สึกมีความเป็นอินเตอร์นะคะ ก็ในงานนี้เราก็มีสิ่งที่เราอยากให้ประสบการณ์ดีๆนะคะ กับผู้บริโภคของเรานะคะ ก็มีจุดถ่ายรูปสวยๆเยอะมากๆเลยนะคะวันนี้ก็ที่ไอคอนสยามนะคะ ก็เป็นงานเปิดตัวนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะพี่ๆน้องๆนะคะ แล้วก็ลูกค้าของบุชเชอร์นะคะ มาร่วมประสบการณ์นะคะที่ไอคอนสยามนะคะ ก็จุดถ่ายรูปสวยๆมากเลยนะคะ ก็งานเราเองนะคะมีที่ไอคอนสยามนะคะ วันนี้นะคะจนถึงวันอาทิตย์นะคะที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ ก็อยากเชิญชวนให้มาร่วมงานกันค่ะ
ความพิเศษของไส้กรอกเราค่ะ โดดเด่นยังไงบ้างทั้งเรื่องนวัตกรรมหรือรางวัล
ค่ะก็ตัวไส้กรอกบุชเชอร์เองนะคะ ก็ตามคอนเซ็ปต์เนี่ยเราเป็นไส้กรอกนะคะ แนวดั้งเดิมเนี่ยตอนแรกมาจากเป็นแนวไส้กรอกเยอรมันนะคะ แล้วเราก็ต่อยอดความอร่อยนะคะ ไม่ใช่แค่เป็นสไตล์เยอรมันนะคะ ก็เป็นสไตล์นานาชาติ ก็จะเห็นได้ว่าช่วงหลังๆเราก็จะมีรสชาติที่เป็นแนวสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็นานาชาติเพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะ จุดเด่นก็จะเป็นไส้กรอกที่มีความเนื้อหยาบนะคะ รสสัมผัสก็จะมีความเป็นต่างชาตินะคะ ก็จะให้ประสบการณ์ทั้งหนังกรอบแล้วก็เนื้อสัมผัสที่นุ่มฉ่ำค่ะ
หลังจากที่บอกว่า สิบ ปีเราจะมีการต่อยอดนวัตกรรมหรือว่าผลิตภัณฑ์อะไรมาให้ผู้บริโภคได้ลิ้มลองบ้างคะ
ค่ะก็ไส้กรอกของบุชเชอร์นะคะ เราก็ยังเน้นเรื่องของความอร่อยนะคะ แล้วก็นวัตกรรมอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างตัวสินค้าบุชเชอร์เองเนี่ยเราก็ได้รับรางวัลความอร่อยหลายรางวัลนะคะ ซึ่งตรงนี้เองสิ่งที่เราอยากจะให้กับผู้บริโภคเราก็จะไม่หยุดนะคะ ยังมีการพัฒนารสชาติใหม่ๆอย่างต่อเนื่องค่ะทุกท่านนะคะมาร่วมงานได้นะคะที่ไอคอนสยามนะคะ เราเริ่มงานตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะคะ วันนี้เป็นงานเปิดตัวแล้วเราก็จะมีกิจกรรมนะคะ จนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ ที่ไอคอนสยามค่ะ